สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขเด่นบน สอง เก้า ชุดสองตัว สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองแปด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด ชุดสามตัว หกสองห้า เจ็ดสองแปด ศูนย์เก้าห้า สี่เก้าแปด ระวังชุดเบิ้ล สองสองเก้าเก้า ล่างให้เด่นศูนย์กับห้า ชุดสองตัวล่าง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ระวังชุดเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขเด่นล่างเก้า ชุดเบิ้ลเก้าเก้า เข้าสองตัวล่าง ดุยพลันงวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขชุดสามตัวบน ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งเก้า สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก สองหนึ่งแปด สองหนึ่งเก้า ศูนย์ห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า สองห้าเก้า ชุดสองตัว หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ห้าเก้า เลขชุดสองตัวล่าง สามเก้า ห้าเก้า หกเก้า อาจารย์เสือน้อยงวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขเด่นบน หก ชุดสามตัว แปดศูนย์หก ศูนย์หกเจ็ด ชุดสองตัว หกศูนย์ หกเจ็ด หกแปด ล่างให้เด่น หก สี่ตัวมาสองตัว หก ห้า สาม ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน
หนึ่ง
สี่ตัวมาสองตัวมาแค่ตัวเดียวคือ เก้า แต่ก็เข้าสองตัวล่าง เก้าเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ